ครับ 3 วันแล้วครับ
3 วันแล้วครับ
ครับ
ครับ กระทบก็ครับ
เยอะมากครับผม
ครับผม
ของเขาข้างในเสียหายหมดครับ เพราะว่าน้ำมันดันจากท่อขึ้นมาท่วมข้างในหมดเลย
ครับ
เฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ว่าเขาเก็บมาตันเสียหมดครับ
ครับ
นะครับ แบบนี้อย่างการผลกระทบสุดยอดแล้วครับ บ่มีใครมาช่วยเหลืออย่างเลย
ครับ
ผมว่ามันอยู่ที่การจัดการตั้งแต่แรกครับ
ครับ
คือว่าหมายความว่าก่อนที่พายุจะเข้า อุตุนิยมก็เคยก็มีเนาะ
ครับ
ก่อนที่พายุจะเข้าฝนจะตกหนักๆเนี่ย ทำไมบ่ปล่อยน้ำก่อน บ่ยอมปล่อยน้ำ
ครับ
รอรับน้ำก่อน ให้น้ำเป็น ให้น้ำมาท่วมที่ถึงค่อยปล่อย มันบ่ถูกต้องครับ
ครับ
ต้องอยู่ที่การจัดการครับผม แล้วก็กลัว แล้วบอกว่าอีก 2 วัน 3 วันน้ำลด ผมบ่เชื่อครับ มีทางต้องยาก
ครับ แต่ตอนนี้ระดับน้ำยัง
ยังคงเดิมครับผม
ครับ
ยังบ่ลดเลย
ครับ
ยังต้องช่วยเหลือตัวเองกันไปฮะ ผมมาสูบน้ำทั้งวันทั้งคืน ที่กลัวจะหมดนี่ประมาณ 2 วันนะที่สูบอะ
ครับ
ส่วนที่สภาพแห้งที่นะฮะ มีความช่วยเหลืออย่างก็เอามาช่วยเหลือของเด้อ
ครับ
เอ็นดูคนแถวๆนี้พ่อง <laughs> เคยนักนี่ไง ปกติมันก็ท่วมปิมๆ มันบ่ได้ดัน ถึงจะดันกะแป๊บเดียวก็แห้ง แต่นี่บ่มีแห้งเลย
ครับ